คุณคือแคมเปอร์มือใหม่ใช่ไหมครับ ยังไม่เคยทำกับข้าวใช่ไหมไม่กล้าใช่ไหมมา เดี๋ยวเรามาทำกัน ผมจะสอนวิธีทำกับข้าวง่ายๆให้ กินกลางดินตอนนี้คือตอนสอนมือใหม่ให้ทำกับข้าว เราอยากจะให้มือใหม่เนี่ยทำกับข้าวง่ายๆทำได้ทุกที่ไม่ยากที่ที่เขาห้ามทำอะไรนะอย่างนั้นน่ะทำไม่ได้ทำได้แล้วก็กินได้อร่อยด้วย เราก็จะมีหลายๆตอนนะครับ แล้วก็จะมีคนมาช่วยผม
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว
<laughs> มือใหม่จริง
นี่คือน้อง น้องก๊อฟครับผมน้องก๊อฟเป็นมือใหม่
ๆ มือใหม่จริงๆค่ะ ก็จะให้พี่บีมาช่วยสอนทำกับข้าวด้วยสำหรับมือใหม่แบบทำอะไรไม่เป็นเลย นี่
โอเคงั้นวันนี้เรามาหุงข้าวกัน หุงข้าวเนี่ยไม่ยากครับผม มันต้องให้ความร้อนเนี่ยกระจายให้ทั่วถึงกัน เคยกินข้าวที่ความร้อนกระจายไม่ทั่วถึงกันไหมครับ
อ๋อข้าวสามกษัตริย์ใช่ไหมคะ <laughs> เราจะได้กินทั้งแบบพอดีแฉะไปแล้วก็ไหม้
แล้วกรุบกลับ <laughs> ขั้นแรกเลยครับ ที่จะทำให้ความร้อนได้ทั่วถึงก็คือต้องมีเตาที่มีไฟกว้าง
อ่า
อ่าก็จะดักกระจายความร้อนไปได้ทั่วก้นหม้อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเตาที่
ไฟแคบ
ไฟแคบไฟมันก็จะอยู่ที่จุดเดียว
ค่ะ
อันนี้เราอาจจะได้กินข้าวที่มีกลิ่นรุนแรงมาก
<laughs> เรียกว่าข้าวสาม layer อ่าเพราะฉะนั้นเราใช้เตาแบบไฟกว้างเพื่อที่ให้ความร้อนให้เหมาะสมอ่า
ครับผม ถูกต้อง สิ่งสำคัญต่อมาคือเลือกภาชนะให้ถูกต้องครับผม การหุงข้าวเนี่ยสมควรที่จะต้องใช้ภาชนะที่มีความกว้างแล้วก็เตี้ย
กว้าง เตี้ยอ๋อ
ไม่ต้องสุกเพราะว่าข้าวเนี่ยมันจะได้โดน
ทั่วถึง
น้ำเต็มที่นะครับ
โดนความร้อน
ถ้าเราใช้พวกหม้อที่มีทรงหน้าต่างเงี้ยทรงสูงสูง
ค่ะ
เนื้อข้าวมันก็จะมาอยู่ข้างบนหมด
อ่า
ความร้อนมันก็จะอยู่ทางล่างเป็นหลัก
ค่ะ
ไม่กระจายไม่ทั่วถึง
อ๋อเพราะฉะนั้น
แล้ว ก็จะมีพวก
รูปทรงที่เหมาะสมก็คือแบบ
อ่า ใช่
กว้างแล้วก็เตี้ยไม่ต้องสูงมาก
แล้วก็ นอกจากหม้อที่กว้างและเตี้ยแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่จะดีแล้วเสร็จแล้วเรื่องความหนาของหม้ออ่านี่ก็สำคัญอย่างหม้อตัวเนี้ยก้นนี้หนามาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนมันกระจายไปทั้งก้นหม้อและทั้งข้างๆหม้อได้อย่างทั่วถึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้ความร้อนเนี่ยสม่ำเสมอ
ค่ะ อ่ะ
ในขณะที่เนี่ยหม้อไทเทเนียมอย่างดีเลยครับ
ค่ะ
เบาบาง
อ่า
แต่ว่า
มันบางไป
บางเกินไปครับที่จะทำให้ข้าวสุกอย่างน่ากิน
อืมมันยากอื
มันก็จะไหม้ถูกต้องครับผม
มมาถึงเวลาที่เราต้องหุงข้าวกินกันแล้วล่ะพี่บี
มา ครับผม
มือใหม่อย่างเขาต้องหุงข้าวยังไงคะ
อ้าวหุงข้าวเนี่ยหลักๆเลยคิดง่ายๆเลยมีอยู่มันสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือต้มมัน
อ่าฮะ
ขั้นตอนที่สองคืออบมัน
ค่ะ
ก็เหมือนกับการดง
อ่า
อ่า นะครับ
แล้วอย่างเรามากันสองคนแบบเนี้ยเราต้องหุงปริมาณไหนถึงจะพอกิน
ครับ คิดกันง่ายๆเลยครับสมมติเรามีถ้วยแก้วสักใบนะครับดูอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
หุงข้าวสำหรับสองคนได้อย่างสบายๆเลย
น่าจะพอกินใช่ไหม
อ่าพอกินครับผม
แล้วก็จะอิ่มเหรอ
อ๋อแล้วงั้นก็คือสามพอไหม
<laughs> แล้วอัตราส่วนมันต้องอะไรยังไงเท่าไหร่อะคะพี่บี
<laughs> แล้วก็ ก็ ง่ายๆก็คือข้าวหนึ่งส่วน
ค่ะ
น้ำสองส่วน ข้าวหนึ่งน้ำสอง
โอ้ง่ายมากเลยเนาะ
อ่าครับผมแต่วันนี้เราจะมี เราจะใช้หม้อของหุงข้าวของโคแมนซึ่งเขามี เขาเขาสร้างมาเพื่อเป็นหุงข้าวเลยง่ายๆ
ถ้วยตวงมาให้ จริงเหรอหม้อนี้คือแบบสำหรับหุงข้าวเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม อ่าอย่างแรกก็คือที่เคยคุยกันว่าคือเขาเนี่ยมีความหนาก้นมีความหนานะครับแล้วก็เป็นกว้างเตี้ยนะครับในชุดนี้ก็จะมีที่ซาว
อ๋อที่ซาวข้าว
อ่าที่ซาวข้าวมาให้มีเขาเรียกนะ
ถ้วยตวง
ถ้วยตวงมาให้อันนี้ก็
ค่ะ ประมาณ
สองคน
สองคนน่าจะพอดีใช
สบายๆได้ครับผม่แล้วก็มีตัวเขาเรียกฝาเนี่ย
ค่ะ
ปิดเพื่อกันให้ไม่ไม่ให้ไอน้ำเนี่ยดันเจ้าฝาฝาหม้อใหญ่เนี่ยออกมา
อ๋อใช่เพราะปกติถ้าแบบหม้อทั่วไปมันก็จะแบบพึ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 บอย่างนี้
ใช่ พุบพับพุบพับพุบพับอันนี้จะเป็นตัว กันไอน้ำรอบหนึ่งเข้าไปเพื่อให้ข้าวออกมาอร่อย
ค่ะ อยากชิมแล้วอ่ะ
อ่างั้นเราลองได้ทำกันเลย
มันดูง่ายมากเลยเนาะข้าวหนึ่งน้ำสองใช่ไหมคะ
มา ข้าวหนึ่งน้ำสองค่ะ
อ่ะพี่บีคะแล้วทำไมมันต้องใช้แบบ
ครับผม
ข้าวหนึ่งน้ำสองล่ะ
คือจริงๆแล้วมันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรปริมาตรที่มันกำลังพอดี
ค่ะ
มันไม่เหมือนหม้อหุงข้าวไฟฟ้าใช่ไหมถ้ามุดเรามีข้าวเก่าข้าวใหม่
อ่า อ่า
ถ้าอาจจะใส่น้ำเยอะก็หน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างที่บอก ขั้นตอนเราคือเราจะต้มมันก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยอบมันเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวมันก็จะออกมายังไงก็สุกน่ากิน
จริงเหรอแล้วทำไมต้องซาวข้าวด้วยอ่ะแล้วอย่างนี้สารอาหารมันจะไม่หายเหรอคะ
ครับผม ไม่หายหรอกครับผมเพราะข้าวเนี่ยเราไม่รู้มันมันมาจากไหนบ้างอาจจะมีฝุ่นใช่ผมอ่านี่
อ๋อมีแมงมีมอดอ่า มางั้นก๊อฟซาวข้าว
เราก็ เอาข้าวก่อนแล้วก็เอาน้ำ
ค่ะ
ใส่เข้าไป
ข้าวข้าวไม่เท่าไหร่หรอกที่สำคัญหม้อพี่บีไม่รู้ล้างหรือเปล่า
อ๋อ
ล้าง
อ่ะค่ะ นี่พอ
อ้าวโอเค
แล้วก็ไม่รู้มือกอล์ฟล้างหรือเปล่า
ล้างแล้ว <laughs> เนี่ยล้างแล้วค่ะ
<laughs>
โอเค
อ่า
อ๋อมันก็สะดวกเลยเนาะเพราะเราก็ อย่างนี้ได้เลยแล้วก็เทน้ำทิ้งเฟิบ
อ่า นี่ก็เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยไปนี่สารอาหารล้วนๆย่าน้ำแน่นอน
<laughs> อ่า แล้วก็เอาข้าวอ่าเห็นไหม
อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำสองเลย
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำสองส่วน
ค่ะ
เจ้าหม้อข้าวโคแมนเนี่ยมันทำมาดีมากเลยครับผม
ค่ะ
สมมติเราใช้ถ้วยตวงหนึ่งถ้วยนะครับเขาก็จะมีขีด
ค่ะ อ๋อเบอร์หนึ่งอยู่ตรงนี้
น้ำ ถูกต้องก็ใส่น้ำไว้เท่านี้แหละ
อ่า
อ่า
อุ้ยง่ายมากเลย
อ้าว
เผื่อบางทีอุปกรณ์หายแล้วก็เรียบร้อยอ้าวเสร็จแล้วนี่
ใช่
เราหุงได้เลย
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอ้าวทำไงต่อครับ
ทำไงต่อปิดฝา
ปิดฝา
ปิดฝาตัวนี้จะได้ทำให้ไอ้น้ำเขาแบบไม่ปะทุขึ้น่มา
อาถูกต้อง
แล้วก็ปิดฝา
โอเคครับผมอ้าวอันนี้
จุดเตาเลยค่ะ
อันนี้มีเทคนิคอีกทีนึงที่ต้องทำนะครับก็คือ
ค่ะ
เห็นไหมมันจะมีหูหม้อพวกนี้
ค่ะ
อย่าพยายามเอาหูหม้อไปข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวละลาย
ใช่ครับผมยกไว้ข้างบนนะครับ
โอเคค่ะ
หลายครั้งที่เราจะยกมายกไม่ได้
ค่ะ
จุดเตาเลยค่ะ อ่ะจุดง่ายมากๆเลยอันนี้
เรียบร้อย แล้วความแรงของไฟอะค่ะมีผลไหมต่อการหุงข้าว
ก็ก็มีนะถ้าแบบแรงเกินไปมันก็ไม่ดีครับ
ไม่ทันสุกใช่ไหมคะ
มันต้องพอดีพอดีครับผมอันนี้เห็นไหมวงไฟกว้างอันนี้เราก็เต็มที่แล้วนี่คืออยู่ในขั้นตอนที่เราบอกว่าต้ม
อ่า ต้มอ่า แล้วพอไอ้น้ำมันเริ่มไม่มีแล้วเราก็หรี่ไฟ
เราก็จะหรี่ไฟ หรือว่านั่นคือการอบ
ดงข้าวอ๋อ
อ่าดงข้าว
อุ๊ยงั้นก็ง่ายมากเลยสิ
ครับผม
อันนี้ก็คือเราแค่รอกินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ถ้าแบบคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อกับข้าวมาเลยกัน <laughs> ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับผมคุยกับก๊อฟดีกว่า
อ่ะ
ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยรักชีวิตกลางแจ้งมาก
ใช่
ชอบทำอะไรบ้าง
โหก๊อฟชอบชีวิตที่ได้อยู่แบบท่ามกลางสายลมแสงแดดมันมันมัน
อืม
happy จริงๆนะพี่บีเพราะอย่างของก๊อฟอะเริ่มต้นจากการที่ก๊อฟชอบปั่นจักรยานชอบวิ่ง
ครับผมอืม อืมฮึ โอ้วิ่ง
แล้ววันหนึ่งเนี่ยก๊อฟก็ปั่นจักรยานขึ้นไปบนยอดเขาใหญ่ขึ้นไปประจำอยู่แล้วล่ะ
แล้วครับอืม
แล้วทีเนี้ยก๊อฟก็เจอเพื่อนก๊อฟ
อืม
อ้าวเขา เขาปั่นจักรยานเสร็จแล้วเขา camping ต่อ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า
เออ
รอบหน้ารอบหน้าฉันขอมาด้วยฉันจะมาแคมปิ้งด้วยใช่ค่ะแล้วมันก็สนุกมากเลยมันเอ่อเรียกว่าเรามีกิจกรรมร่วมร่วมกันมากกับเพื่อนมากยิ่งขึ้นปั่นจักรยานเสร็จเราได้นั่ง
ต่อยอดต่อยอด <laughs> อืม
hang out camping กัน
อืมฮึ
พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบได้แบบมีเวลาร่วมกันกับเพื่อนมากขึ้นชิลๆตอนกลางคืนนั่งทำกับข้าวกินด้วยกันแล้วเขาก็แบบ
ครับผม อ่า
สนุก
ได้ข่าวว่าได้ไปเดินป่ามาด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะมันก็ต่อยอดไปอีกพอเราเข้ามาสายแคมปิ้งแล้วเนี่ยเราก็ไปช้อปปิ้งอุปกรณ์แคมปิ้งใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นไงบ้าง เออ เออ
แล้วพวกพี่ๆที่ร้านเขาก็ชวนบอกน้องก๊อฟสิ้นปีเนี่ยพี่มีไปแบบเดินป่านะสนใจไหมสนใจค่ะ
แล้วครับ คุณตอบว่าอะไร
yes ไปค่ะ <laughs> ไม่คิดอะไรเลยเพราะก๊อฟมองว่า
เหรอ
มันจะมีกี่ครั้งที่เราแบบมีคนชวนพาเราไปสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
อือฮึ อันนี้มันเป็นธรรมชาติแท้จริงเลยนะครับผม
ธรรมชาติแท้จริงแล้วพอก๊อฟได้ไปเดินป่ามันแบบโหชีวิตมัน slow life มันไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วมันแบบ
แล้วครับ
ธรรมะกับธรรมชาติมันอยู่คู่กัน
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยเพราะอาจจะพื้นฐานก็แข็งแรงการเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเรื่องชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือแข็งแรงมาก แล้วครับอ๋อแล้วครับ ได้ข่าวว่าเป็นสัญญาใครว่าไปถึงตั้งเป็นร้อยโลเนี่ย
ใช่สัญญาไว้กับ ThailandOutdoor ตลิ่งชันว่าหนูจะไปร้อยโลนะคะพี่พอนี่พี่เขาแบบอ้าพาแบบไปอ่อยเหยื่อก่อนเอาสามวันสองคืนให้รอดก่อนแล้วทีนี้มันรอดแล้วมันก็สนุกสนานติดใจมากบรรยากาศมันดีมากมันได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอมันเดินมันเห็นธรรมชาติเราแบบ
<laughs> เนอะบรรยากาศมันดีมากนะ ดีครับ อืม
มันไม่ต้องคิดอะไรหนูชอบการที่แบบมันเหมือนได้การการการเข้าป่ามันเป็นการพักผ่อนจริงๆนะคือเราไม่ต้องใช้สมองอะไรเลยอะเราใช้แค่สมาธิในการเดิน
จริงครับ จริง นะ พี่ใช้สมองกูพรุ่งนี้กูจะเดินไหวไหมเนี่ย
<laughs> หนูคิดอย่างเดียวเมื่อไหร่จะเที่ยงหิวแล้วอะ
ยิ่งเพื่อนผมพาไปเดี๋ยวผมมันจะไปไหว
ตอนแรกหนูกะแบบเออเดินป่าคือแบบเอ้ยลดน้ำหนักได้ burn แคลไว้แล้วแบบเนี่ยเดี๋ยวฉันจะผอมแน่ออกมากางเกงหลวมจริงอารมณ์แบบข้าวไม่พอกินเลย <laughs> แต่มันสนุกค่ะเราได้แบบเห็นธรรมชาติได้เห็นแบบ
ใช่ ดีครับดี
ชีวิตของชาวบ้านจริงๆว่าเขาอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติยังไงอะไรเงี้ยอืม
ดีดีครับ ดีจังดีใจที่ได้ยิน
ใช่
คนรุ่นใหม่คิดอย่างนี้
ใช่แล้วมันเข้าป่ามันแบบ
อืม
เราไม่เคยเห็นท้องฟ้าสวยแบบนี้มาก่อนนะคือแบบ
โอ้โหเป็นคำพูดที่ดีมากใช่ต้องฟัง
โหเขาเอ่อตอนชุมนุมรอบกลางไฟเขาถามว่าประทับใจอะไร
อืม
ดาวดาวบนท้องฟ้ามันแบบ
อืม
สว่างแล้วสวยมากๆอะไร
เคยเห็นดาวตอนกลางวันไหมพี่เห็นบ่อยเลย
ไม่เคย
เดินเดินเลยจะเป็นลม
<laughs>
สังเกตปุ๊บนะฮะรู้สึกว่าพี่ว่าไอ้น้ำเริ่มจะหมดไปแล้ว
ค่ะ
นี่เราก็ต้องจากเปลี่ยนจากสถานการณ์ต้มเป็นอบ
อบอ่าก็ไฟเบาลง
แล้วก็เป็น อาหลีไฟลงครับหลีไฟ
ค่ะ อ
อื่า
มแล้วเราต้องอบนานแค่ไหนอะไรยังไงคะ
อีกสักประมาณถ้าพี่คิดว่าประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีเนี่ยกำลังนัวเลย
เรามาเช็คผลงานกันหน่อยดีกว่าไหมพี่บี <laughs> ว่าว่า
เอาเลยครับ
ว่าได้หรือยัง
นี่เห็นไหมมันจะมีครับ อ้า
ว้า
วโห
สวยนะน่ากินนะหนูขอ
ไหน คุณ อือหือ
ข้าวหนึ่งน้ำสอง
เห็นไหมไม่พลาด
อ๋ออุ้ย
แน่นอน
ก็ว่าสุกด้วยนะเนี่ย
อะไรนะ
ชิมไหมชิม
ได้เลยเอา
เนี่ยนะคะ
โอ้โห
ได้นะสุกนะ
ข้าว
เห็นไหมมือใหม่
เรียกข้าวแฮปข้าว happy ครับข้าวสุก
happy ข้าวหนึ่งน้ำสองนะ
เห็นไหมไม่ยาก อย่าลืมนะครับ
อืม
ต้ม แล้วก็
อบ
อบ ครับนี่คือขั้นตอนแรกเลยหุงข้าวเป็นอะไรที่ง่ายๆเป็นวิธีที่เริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับทำกับข้าวนะครับหุงข้าวก่อนไปเอ้ยหุงข้าวก่อน
ค่ะ อืม
อีกหน่อยเราก็จะมีซีรีส์ตามไปทำกับข้าวง่ายๆแต่ว่าอร่อย
อ่า
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เจอกันครับ